สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel นะคะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะลาวพัฒนา ของเซียนหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม หนุ่มภูพานค่ะ แล้วก็ตามด้วยปู่โคราชนะคะ คุณผู้ชม ปู่โคราชจินตนาค่ะยังบ่ลงเนาะค่ะเนาะอ่าสายแล้วค่ะ คุณผู้ชมยานเบิงบ่ทันค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้เป็นวันดีค่ะ คุณผู้ชมเริ่มต้นเดือนใหม่ตรงกับวันจันทร์พอดีเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเป็นวันที่สอง ค่ะของเดือนเก้าค่ะ เดือนเก้าเป็นเดือนที่นำให้คุณผู้ชมก้าวสู่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุข ก้าวสู่ การ อ่าเศร้าเป็นคนจนเนาะค่ะคุณผู้ชม ก้าวจากความจนขึ้นไปสู่ความรวยกันทุกคนนะคะ ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม ค่ะอย่าเบิ่งแต่เซียนเดียวเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชมเซียนใดเข้าก็ตามเบิ่งแต่เซียนนั้นเท่าที่จินตนาตามอ่าเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งคุณผู้ชมเบิ่งนะคะ มันบ่แน่บ่นอนค่ะเซียนใดที่เพิ่นเข้าอ่าพอต่อมาเพิ่นอาจหลุดได้เนาะค่ะ คุณผู้ชมตามเบิ่งผู้เดียวเราก็ ย่านเสียเงินเสียทองเนาะค่ะ คุณผู้ชม อย่าเบิ่งคนเดียวค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งหลายๆคนเด้อค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะนำมาให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเบิ่งแต่ผู้เดียวว่าที่นี่ถ้าแนวทางของเพิ่นนะคะเข้ามาแล้วมันมีหลุดไหมคะคุณผู้ชม ถ้าหลุดแล้วก็บ่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังนะคะกับกับ อ่าเบิ่งหลายๆเซียนเทียบกันค่ะ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะคุณผู้ชมของเซียนหนุ่มภูพานค่ะหลุดมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ คุณผู้ชม มาตามเบิ่งมื้อนี้ค่ะ ว่าจะเป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมันก็เป็นคือจังว่าแนวทางนั่นล่ะค่ะ คุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดตามที่จินตนาเคยแจ้งเคยบอกเตือนกันอยู่ตลอดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะทุกคลิปเลยอะค่ะ จินตนาว่าให้ระวังเด้อมันจะมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ถ้ามันหลุดมันมันบางครั้งมันก็หลุดงวดหนึ่งนะคะ บางครั้งมันก็ไปสองงวดสามงวด บางครั้งก็ยาวเลยค่ะ จนกว่าเพิ่นจะปรับสูตรเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ปรับนะคะ คุณผู้ชมเพิ่นก็ได้แค่ว่า มันทำมาแบบนี้มันน่าจะมาแบบนี้นะคะ สูตรมันเคยเข้าเคยเดินนะคะ คุณผู้ชม แต่ถ้ามันไม่เดินนะคะก็ชะลอค่ะ เบาๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ มาเบิ่งแนวทาง เป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม ปังกันบ้างมันแม่บ่น้อค่ะหมานกันบ่ค่ะ คุณผู้ชม น่าเสียดายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแล้วก็ เลขธูป เลขธูปค่ะ คุณผู้ชมเว้าถึงรัฐบาลไทยนำก่อนเด้อค่ะจักหน่อยค่ะ เลขธูปอ่า จอมปลวกไหมค่ะคุณผู้ชม ศูนย์เก้าสี่ตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชมบ่ถึกแต่เสาหัวค่ะจินตนาละสะออน ว่าจะไปค่ะคุณผู้ชม มื้อวานก็เลยว่าเออมันหน้าที่สุดท้ายแล้วบ่ไปดอกเนาะค่ะ อ่าบ่อยากให้น้องเพิ่นส่งมาให้ส่งมายามใดมันบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยอยากไปเองบัดทีนี้พอสิไปมันก็เวลาค่ะคุณผู้ชมไปนั่นไปนี่เนาะค่ะคนคนเดียว อ่า บ่เสียสละทางบ้านค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยมีปัญหานะคะ ถ้าถ้าเสียสละทางบ้านแบบบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยตื่นมาแล้วไปเลยแบบนั้นจะทันเนาะค่ะงวดหน้าจะเฮ็ดแบบนั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะไปหาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะจะไปให้ได้เนาะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละแต่ว่า เพิ่นขอเพิ่นเฮ็ดพิธีเพิ่นบ่แจ้งกล่าวแบบคือแต่ก่อนเนาะค่ะเพิ่นบ่บอกเลยเพิ่นก็ตัดสินใจเลยค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นบ่แม่นหมอพราหมณ์ค่ะเพิ่นเป็นโฆษก เป็นพิธีกรตามงานต่างๆนะคะคุณผู้ชมเพิ่นมีคำเว้าคำจาเนาะค่ะคำเว้าเพิ่นก็ดีจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมก็เลยขอได้ค่ะ จินตนาก็เลยว่าเดี๋ยว เอาไว้งวดหน้าค่ะคุณผู้ชมจะตามติดให้ทันเนาะค่ะเนาะตามสถานการณ์ให้ทันเราไม่ทันสถานการณ์มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยบ่มีแนวมาฝากมาตอนคุณผู้ชมค่ะบัดนี้ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะก็อยากไปนำแนวทางที่แม่นๆแบบนี้เนาะค่ะบ่หลายตัวสลับเล่นก็มีแค่สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ อ่าสี่เก้า เก้าสี่มีแค่นี้ไหมคะคุณผู้ชมเนาะ มันมีแค่สามคู่ถ้าตัดเลนนะ น่าเสียดายมากค่ะคุณผู้ชมไปกลับบนล่าง จะไปใส่เสียเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องมหัศจรรย์ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้เชื่อเด้อค่ะคุณผู้ชมนานาจิตตังค่ะความเชื่อนะคะความคิดนะคะแล้วแต่ผู้บางคนเพิ่นก็ว่างมงายมันก็จะ อ่ามันบังเอิญมาจังซี่นะคะคุณผู้ชมอย่างนั้นก็ได้นะคะค่ะห้ามความคิดกันไม่ได้ค่ะนานาจิตตังค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชมจะพาไปเบิ่งแนวทางค่ะ ของหนุ่มภูพานนะคะหนุ่มภูพานอย่าเบิ่งผู้เดียวค่ะคุณผู้ชมเบิ่งหลายๆคนเทียบกันค่ะผู้เพิ่นเขาแล้วก็อาจรุดเนาะค่ะที่จังหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมเข้าเดินดีมาสามงวดค่ะเพิ่นเฮ็ดเองคือเขาดีแท้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเล่นเองคือคือดีแท้ค่ะเข้าตลอดเนาะค่ะบาดเพิ่นมาวางทางช่องอ่าตื่นบ่หึ ตื่นเวทีบ่ค่ะหรือว่าเวทีหน่อยแล้วตกเวทีบ่ค่ะ เอาสิมื้อนี้จัดให้เวทีใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานค่ะวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้วันจันทร์นะคะ ค่ะแนวทางของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมหลุดมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ เอาสองอาทิตย์ก็คือหกงวดเนาะค่ะหกงวดค่ะคุณผู้ชม ที่เป็นจังใดนั่นมือนี่เอา มาวัดกันค่ะคุณผู้ชมมาลุ้นกันค่ะชอบกระจัดคัดกระพานค่ะคุณผู้ชมให้วิ่งหนึ่งกับสองค่ะ หนึ่งสองแล้วก็จับคู่ให้ห้าหนึ่งห้าสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่สองสี่ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งกับมีแปดหนึ่งหาหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งค่ะถ้ามาสองก็มี อ่าห้าสองแปดสองเก้าสองแล้วก็สองสี่ค่ะคุณผู้ชม เจ้าสองจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยหรือจังไดแปดสองมาปราบเซียนบ่ค่ะคุณผู้ชม แปดสองมาปราบเซียนอยู่สามงวดติดงวดนี้ยังสิมีอีกอยู่บ่ค่ะ <laughs> โอ้ยแปดสองกับสองสี่ค่ะคุณผู้ชมอยู่นี่ละกับเก้าหนึ่งกับเก้าค่ะเก้าก็เดินดีมาตลอดนะคะเอามันที่เป็นจังใดนั่นค่ะคุณผู้ชมวิเคราะห์วิจารณ์เว้าสู่กันฟังค่ะโซกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมอย่าเบิ่งแตนผู้เพิ่นแนวทางเดินนะคะค่ะเทือของเพิ่นกลับมาอีกค่ะคุณผู้ชมติดตามหนุ่มภูพานด้วยนะคะหนุ่มภูพานเคยเข้าบนล่างแล้วก็เคยเข้าบนเคยเข้าล่างสลับกันมาหลายงวด จนเพิ่นอยากออกอากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะลอยลอยละล่องมาเลยค่ะคุณผู้ชมลอยมานะคะทางช่องจินตนา Channel มาฝากคุณผู้ชมได้เห็น กับตอนที่เพิ่นเดินดีมาตลอดแล้วเนาะค่ะพอมาหลุดก็คือมาหลุดยาวขายหน้าขายตาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะผู้ติดตามกับจินตนาขอโทษหลายๆเด้อค่ะสำหรับผู้ติดตามหนุ่มภูพานเราผ้าหลุดเนาะค่ะมือนี้จังไหนกับผ้าปังค่ะคุณผู้ชม ขอให้ปังขอให้ ปังๆเลยนะคะมื้อนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมสิละบ่มีผู้ใดรู้ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องจินตนาก็แฮงมีปัญหาอยู่ค่ะคุณผู้ชมบ่มีผู้ใดซอยแก้ได้ค่ะก็ปล่อยไปแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าจินตนาเปิดช่องใหม่ก็ติดตามในเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเปิดช่องใหม่เพราะช่องนี้มันบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมมันแก้ไม่ได้ค่ะจินตนาก็ลงให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะหนุ่มภูพานค่ะของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เก้ากับสามนะคะ บ่เข้าจักโตไหมคะคุณผู้ชมเนาะค่ะ มีสี่อยู่ตัวเดียวนี่น่าจะตีลังกาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าให้หกมาก็สิพ่อตีลังกาแน่เนาะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาชมแนวทางนะคะขอให้หมานขอให้ปังทุกคนค่ะวันนี้ขอให้รวยกับแนวทางลาวพัฒนานะคะโปรดพิจารณาดีๆเด้อค่ะคุณผู้ชมให้มาเพื่อความบันเทิงเบิ่งเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะแล้วก็ให้เบิ่งให้พ่อให้รุ่นค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้มวลให้เพิ่นจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณหนุ่มภูพานนะคะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยและลาวพัฒนานะคะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเรากดติดตามอย่างเดียวเราดูแล้วครั้งหนึ่งเราคิดว่าเราจะได้ดูอีกอันนั้นมันยากอยู่ค่ะคุณผู้ชมช่องจินตนาบ่ทันใหญ่บ่ทันเติบโตนะคะยังช่องเล็กอยู่ค่ะคุณผู้ชมได้สี่ห้าเดือนค่ะยังบ่ทันใหญ่เนาะค่ะคุณผู้ชมตาม สามสี่ พันก็จริงแต่ว่า ถ้าเขาตามแล้วเขาไม่ได้กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะคุณผู้ชมมันเหมือนกับว่าเราดูเฉยๆแล้วไม่ได้ชอบนะคะแต่ถ้าเราชอบมันก็จะก็คือกดไลค์ไปครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคราวต่อไปก็จะเห็นง่ายขึ้นนะคะเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะขอให้รวยนะคะขอให้ปังสวัสดีค่ะ